Happy birthday to you ก็ขอร่วมอวยพรวันเกิดให้กับ Mayday Story นะครับผมน้องเมย์นะฮะก็ตอนนี้พี่เสือก็อยู่ไกลนะฮะอยู่สุรินทร์นะครับ ไม่ได้ไปร่วมยินดีในวันเกิดวันนี้นะครับ ขออวยพรให้มีความสุขนะสุขภาพแข็งแรงนะครับ ที่สำคัญคือมีเหน่งน้อยหรือเมย์น้อยเร็วๆนะฮะอ่ะไปดูในคลิปต่อนะครับทุกคน
เฮ็ดเฮือนไปเฮ็ดเฮือนขุดสาไปก็เหลืออยู่ประมาณหาหกไร่นี่แหละ
เป็นไทยทงเนาะ
เออเจอไร่ละหาร้อยเราลูกผมสิเหลืออยู่ประมาณหาหกไร่แหละเพราะว่าทั้งเฮ็ดเฮือนพร้อมทั้งขุดสาพร้อม
เอาป้าไม่กินข้าวเหรอคะ
ไปไปตีน้ำใหม่ก่อนก็ได้
เอา
ตีน้ำใหม่ก่อนเนี่ย
โอ้ย
นั่งนั่งนั่งแค่นั้น
หากินตีนอีกแล้ว
ตีนถวยกันเลยถวยตีนทำไม เหนื่อยไอ้นู้
โอ้แจ๊กระดูกลงแล้ว
บอก นี่เอาไหมเนี่ย
เย็นนะเว้ย
ตักไว้ตีนเดี๋ยวเขาจะเหียนทีหลัง
เป็นอย่างที่เป็นคนใหม่
อ่า
น่ากินเราไม่กินกับเขาเลยลูก
จะเคลียร์เงินเอาทองเจ้าค่ะบาน
ผม ลดความอ้วนครับ
ไม่หยุ่มเลย
ผมย่านอ้วน
อืม เงินน้ำทองเคลียร์เงินเอาทองเลี้ยงลูกเลี้ยงผัวกลุ่มเถอะเด้อบ่ได้กินตีน
โอ้ยหยานอ้วน
โอ
ตีน้ไก่ตีนยังเงินบ่ได้คุ้ม
มีมาแล้วนะครับ ตอนนี้
ตีนยังเงินบ่ได้คุ้ม
มีดีนะครับต้มไก่ต้มไก่มา
มาค่ะ
ต้ม
มา
ต้มไก่ต้ม
กินต้มไก่ครับ
คุ้ม
ไก่
กินต้มไก่ครับ
คุ้มปากเจ้าของเลย
ฮะ
โอ้ยนะ
กินนะครับต้มไก่ครับพี่
ลูกชายก็มาแล้วนะคะ
อันนี้นะใครห้ามแตะนะทุกคน
ป้า อันนี้ป้าแตน
มาครับไต่ก้ม
กินข้าวกินข้าว
จองนะคะ
ครับไต่ก้ม
กินแล้วป้ากินแล้ว
ป้าแตนจองตีนตีนไก่นะคะ
ป้ายังไม่กินป้ากินทีหลัง
มากิน
ป้าพิงไฟอยู่เมื่อกี้นี่มันอุ่น
มื้อค่ำด้วยกันทุกท่าน หน้าบ้านช่างเสือ
น่ามาจุกบ๊อบ
อืม
โอ้อะไรมีอะไรหรือเปล่ายึกยึกยักยักอยู่นะ
เอากินเขาวกินเขาวข้าแมสเลยบ่
เออ ยับใส่ยับกลัวอยู่
โอ้อะไรยึกยึกยักยักอยู่นะน่าจะมีอะไรนะ
เอานั่งนั่งนั่ง
อาจจะไปเอากล้อง
มากินข้าวจะกินทั้งป่าได้เนี่ยทั้งป่าได้เนี่ย
ขอกินน้ำนะโกโกไล
โอ้ผมจองตีนไว้เนาะ
ขอกินน้ำนะ
ไม่ให้ไฟได้ตีน
น้ำเปล่า
เอา
ท่านพ่อยับไป อาจจะไม่ค่อยนั่งใกล้กันสะดอกอ้าว
เอาใจ อันพี่กัปตันเอาโทรศัพท์ให้ผมหน่อย
เออเอาไปลูกไปยังทำพ่อผัว
เพราะเราคู่กัน
กินเป็นเว้ย
เออ
ก็นั่นมาเนี่ย
น้ำ
ต้มเส้นคุณวะ
อันนี้เป็นอ่อมแลน
ว้าว
น้ำกันนะมัน
กินเสร็จเกือบว่าท่านเมื่อกี้อะแง้มจนสิเขาผู้ดัง
อันนี้เป็นอ่อมแลน เว้าเล่น
ผู้ใดได้ ตับตับผู้ใดได้กินตับเนี่ย
นะใครกินตับ
ที่หาบ่เห็น
แล้วพอกินแล้ว
ไอ้นู่นมันซอยน้อย
โอ้โห
ต้อง
ฮะ
มันซอยน้อย
มันเลยมุนบ่
มันก็ธรรมดาละ
ตับกับไต
ปลาไปซ่อนให้อย่างมัน
มันซ้ำนี่โป่งมือนี่ไหม
เขาใส่เป็นพวงลงเลยเนาะ
พี่เมียอร่อยไหมเน็ก
แต่เป็นพวกเจ้าก็สิเอาไปผู้เดียว
ต้มเส้น
แต่เจ้าซอยถึกแล้ว
ครับผมพอกับบ่าวเหินอีกเส้นเคยนะครับ
เอาอย่างระบาดเบาหืน
เอานี่บ่าว
ใครคือเบาเหิน
เข้าฮะ
คนดังที่ตอก
เน็ตไอดอลเน็ตไอดอลเราเหิน
มาต้องเบาหลายสำหรับบ่าวเหินงัด
นี่ไอดอลเพิ่น
ดาวติ๊กต็อก
อันเมาเหินกันเด้อัน
เอาเอาเดี๋ยวเอา ห่วงห่วงตีน
กาแฟฮอนสามสิบ
ห่วงห่วงอาหาร
กาแฟเย็นห้าสิบ
แล้วแยกไปก่อนแยกไปก่อน
มันจะเป่านะตีมันสิเย็นมันสิเสียห้าสิบเด้
เอาจะกินของเขา
เป็นยัง
ตีน
แบบเนาะ
เอาน้ำมาอีกแน่ทีหนึ่งลูกแล้วเดี๋ยวเอาหมอมาเท
โอ้ น้ำบกน้ำบก
เอานี่เอาให้
นะ
ลงใส่ของดีแล้วนะ
เอาหมอมาเทหมอมาเท
โอ้หมอลำซิง
เราจะมาใจขึ้นในแถวนี้แล้ว
เอาใจเอ็มปากได้เทียมมองประเทศเขา
ป้าแตนไปเอาหม้อนะครับขายดีขายดีมากวันนี้ฝีมือ
อายทวดทวดอายทวดทวด
ฝีมือน้อง
พี่เน่งเอาลูกดำๆมันกินได้นะ
หมอเทพไหมเฮา
อืม
ยกหมอเท่เล่นบ่
โอ้ย
ปล่อยได้แท้
ว่านั่นลูกนี้เลย
เอาเทสิเข้าโรงพยาบาล
โอ้
น้ำลวกไก่มันจะได้ลวกก้น
มีไหมไว้ ลุง
ตอน
มือ
ระวังเลย
มันเดบันนี้
ก่อนเด้อไปต่อแล้ว
อ่ะเอาบ่นะเอาบ่
พูด
เอานี่ยกนี่เขานี้เขานี้เขานี้
ระวังเด้อระวังเด้อระวังเด้อโอ้ระวังหนาดุ้งเด้อ
เอาเลย โอ้ยแม่นบ่ฮะ มันใจอยู่บ่ฮะ เอาจองมันนั่นน่ะ
อ่า
ปลาตื่น
ตอนมันบันนี้
เอาตอนน้ำนะ
มา
ตอนมัน
ตอนน้ำเลยเดียว
ตอนแน่
ฮะ
เหลือตอนมันเด
ว่าต้นก็คอยกินแล้วเนาะ
เอาตอนน้ำนะให้ตาน้ำเด้อ
เปอร์เซ็นต์บอกต้นมันข่อยก็กินแล้วเนาะ
อย่างต้มไก่บ่ฮะ
ต้มไก่
ต้นก็ไอ้คอยแล้วเอ้า
เพิ่นเพิ่นเทน้ำออกเพิ่นเพิ่นสิเอาเอาต้อนไปกินผู้เดียวแล้วติ
ตอน
ตั้งลงนะ
บ้าตั้งไงมองนางมันดำเนาะ
บ่ดำดอก
ตั้งเลยตั้งเลย
ไปกันเร็ว
งาน
บ่ดามบ่ดาม
บ่ดำดอกงาน
ตั้งลง
ไปดำได้เป็นบนางเนาะ
มาเด้อ FC มากินข้าวน้ำกัน
โอ้ยบริสูนหอนเย็นบ่ล่ะ
ภาพความน่ารัก
กินหมดแล้วป่ะ
ตัวเอาติ
บ่ได้เป่า
เป็น
เอามาในพง
แจ่วแล้วก็ต้มไก่
บริสูนหอนว่ามันเย็นจ้อยแบบ
ใส่วางเบาๆ ใส่วางเบา
แรก
เป็นเป็นเป็นอะไรไม่รู้
ป้าแตนเสิร์ฟเองครับ
เย็นเป็นตะเตะปากคนเนี่ยเนาะลูกเคยนี่บ่เฒ่าเนาะ
เย็นไปเตะปากคนเลยติ
สุดยอดเลยป้าแตน
เออ คือบ่เอิญลูกเคยก็ไม่กินข้าวนะ
โอ้ยไปนุ
ผู้ใด
มา
เอาแม่
ตาตา
ลูกเคยให้เจ้า
อืม
เออ
โอ้ยจะไปว่าผู้ใด
เยี่ยมตำแหน่งเนาะ เยี่ยมตำแหน่งกัน
แล้วยางเข้าไปในเฮือนนี่นะ
นั่นละไม่ใช่ละ
โมแล้วคนอยู่นี่นะ
แล้วไปพูดแล้วไปมันได้ชุดหรือบ่
อะไร
เอ้า
แล้วได้ชุดหรือบ่
ลูกเคยกินข้าวเด้อ
ไอเดียไปห้องไหนไป
ไป
ห้องตาซันน่ะ
ไปไงซ่าน
มาเลยจะคัดพระเข่าได้เหลือแต่ลายถ้วยได้
คนว่าคนไล่ชุดแต่ก่อนคนว่า
โอ้ยเหมือดพอดี
ว่ามูนีนะพายุมันสิเข้าในเขาไปนอนในเฮือนเด้อก็
เอาอยู่บ่หัวเข่านี่
โอ้ย
เลยว่า
เดี๋ยวลงไล่มามันจะไป
เออหัวโค้ยนี่เอานี่เอาเอาหัวโค้ยอยู่บ่
คนลงไหลสิเขามา
เราเราว่า
บออะไรเอาแต่ตีน
เราเขาย่ำบ่บัดนี้
แล้วจะเอาหัวโค้ยนี่เอาหัวโค้ย
ฮะ
เขาได้ย่ำบ่บัดนี้
แล้วมาไล่ชุดเนาะเจมเนาะ
บ่เขาย่ำบ่
เอาไหมหัวโค้ยนี่
อ๋อย้ำ
เขาย่ำกับเราบ่ไปยินบ่หูได้บ่บ่
สร้างว่าโอ้ย
ที่ยังบินเมื่อกี้นี่
แมงวันแมงวันแมงวัน
ของจริงต้องโดน
ปัดแมงวัน
มันต้องโดน
ตอนไหน
เดี๋ยวมา
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาค่าอะไรอยู่นะวะ
ลงไล่หมดแล้ว
ต้มมันพริกไปหาอยู่นี่มาสั่น ว่านตัวมันมันโอ้
จะใครต้มหมูพริกต้มไก่ให้หมูพริกลอยหนา
ยมันตึง
เมื่อวานนี่กินแล้ว
เต็มหนาหมออยู่นะ
ลูกโดด ลูกโดด
ไปอ่ะ
มันแสบหลาย
ลูกโดดนู่นนี่
เจ้ากินเลยด้วยยังหมอยังอยู่หลายอยู่ใครยังกินที่หลัง
ยังหอม
แม่นแล้วตักแต่น้ำให้นุ่น
เดี๋ยวผมจากตัวคนสลาดกินน้ำก็อิ่มล่ะ
Happy birthday to you.
ฮะ โอ้
Happy birthday to
สลัด ไปกัน
เดี๋ยวเราตั้งใจกันนะ
you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
Happy birthday to you.
รอบนึง
เรียนดับก่อนแล้วเนี่ย
Happy birthday
Happy birthday to you.
Happy
Happy birthday to you.
Happy
Birthday
Happy Birthday
Happy birthday
Happy birthday
to you
to you
เอาลุงเป่าลุงเป่า
บ้าบ้า
อธิษฐานกันอธิษฐานกัน
อธิษฐานก่อน
ครับผม
มันไม่ได้เป่าอธิษฐาน
ให้ได้เมตัวน้อยเร็วๆ
เป่าอย่างเดียวเลย
เน่งจูเนียร์ต้องรีบต้องมาแล้วแหละ
สาธุสาธุ
อ้าว
เอาเหรอ
เอาสาธุ
เน่งจูเนียร์ต้องมาแล้วแหละ
อ้าวเน่งจูเนียร์เน่งจูเนียร์
ขอให้ร่ำร่ำเลยเลยเฮงเฮง
ขอลูกเลยสิ
เน่งจูเนียร์ต้องมา
เออ
เขาตื่น ใครมีลูก
เปล่าเหรอ
โกโก้ไลท์จากที่ไหน
เออเอามาเอามา
มันจะเอารวยอย่างเดียวมันไม่เอา
เอาตั้งเลย
อ้า
โอ้
วมาหนึ่งคนแล้ว
เดี๋ยว ต่อเค้กก่อนครับ
เออเป่าใส่กันเป่าใส่กันเอาเอา
เอายกเลยอะเอา
นี่ได้ละ
เอา ได้แล้ว
นี
มัน
่
อ้าว ปิดอีกถอดเลย
โอ้
มา
ลุงมันปีใหม่เสือกกระติบเขา
โอ้มัน มันเป็นไงนี่ มันเป็นเทียนไอ้นี่
วางลงเลยวางลงเลยมันเป็นหนา
นั่นไงนั่นไงนั่นไง
ทับทิมไส้แค่บานี่
วางลงเลย เอาเอาเอาหมุนดึงขึ้นให้แน่ดึงขึ้น ดึงข้อขึ้น
เทียนแฟร์เทียนแฟร์
คันบ่สั่นมันบอก Amazing
ดึงขึ้นดึงขึ้น ไม่ใช่ยกขึ้นสูงสูง
ขอบคุณมาก
ยกอันนี้ขึ้นคอยสิหมุน
นี่ไง
อีหยัง
โอ้ยเนาะเฮ็ดทูทูบจังหวะนี่นี่นี่
ว่าจะน้ำต้มไก่
น้ำต้มไก่
นี่นี่
น้ำต้มไก่จาก
เป็นแล้วมันคือของข่อยเนาะ จากใครนะ
จากไหน
ก็จากที่ทานตะวันแอดมินลุงพลป้าแตนครับผม
ทานตะวันนะคะ
ทานตะวันเนาะ
ครับผมกับ
ทานตะวันนะ
น้องซัน
โอ้ขอบคุณ
โอ้ แอดมินลุงป้า
พี่ทานตะวันกับน้องซันนะคะ
แล้วก็ร้านเค้กร้านที่น้องผมทำงานครับผม
โอ้ยอดเลย
จะบอกว่าพี่ทานตะวันนี้ส่งของขวัญมาให้เมย์ล่วงหน้าเป็นผ้าพันคอแล้วหนึ่ง
อ่า
ผืน
ได้กินเค้กอีก
น่ารักมาก ๆ เลย
ผ้าพันคอนะไม่ใช่ผ้าผูกคอนะ
ผ้าพันคอ
ยาวมือดีดีต้องเขาเป็นบ่หู
เอา เอาให้เอาป้าแตนป้าแตนอวยพรให้
หูนี่บ่หูนี่
ป้าแตน มานี่
เออ
อวยพรให้พี่เมย์นะ
ย่อ
ไม่
เออ
กล่าวอวยพร
กินได้หรือเปล่าเนี่ย
เอาอวยพรอวยพรหน่อย
ได้แล้ว
เอาลุงเป็นตัวแทน
เอาลุงก่อนกัน
ไม่รู้มันกินได้ไหมลุงกินลองดูก่อนดิ
มันเป็นขนมหรือเปล่า
ลุงกำลังจะจ้ำ
พูดถึงไม้.